สาวตุ๊กกี้สุดารัตน์ล่าสุดนี้เป็นยังไงมาฟังกันค่ะ ล่าสุดตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือว่าตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านสาวผู้ที่มีบุคลิกอันโดดเด่นด้วยรูปร่างที่เล็กสั้นกระทัดรัดเธอเป็นที่รู้จักจากรายการเกมโชว์สุดฮิตอย่างชิงร้อยชิงล้านจ้าที่ตัวเองนั้นเคยอยู่เบื้องหลังค่ะรับหน้าที่เป็นแค่ผู้ดูแลเสื้อผ้าให้ทีมงานหรือที่เรียกว่าฝ่ายคอสตูมนั่นเองแต่เมื่อสบโอกาสนักแสดงประกอบไม่มาเธอได้เล่นประกบมุกรุ่นพี่อย่างสามชาหม่ำเท่งโหน่งแล้วก็เธอนั้นเรียกได้ว่าแจ้งเกิดในทันทีของวงการตลกเลยล่ะค่ะแต่ใช่ว่าตุ๊กกี้จะดังเพราะว่าดวงอย่างเดียวคงจะไม่ใช่หรอกนะคะเพราะว่าฝีไม้ลายมือในการแสดงความกล้าของเธอตั้งหากล่ะค่ะเป็นตัวช่วยผลักดันให้เธอนั้นดังได้ถึงทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าแต่ละฉากแต่ละโชว์ในรายการชิงร้อยชิงล้านเธอเนี่ยคือโอ้โหเจ้าแม่แล้วเลยค่ะโดยเฉพาะขนตาปลอมหลากหลายสีที่ตุ๊กกี้ตั้งใจให้เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่ยังไม่ได้นับสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าและอีกนะคะและใครๆที่มองว่าทั้งสวนทางกับหน้าตาเธอซะเหลือเกินล่ะค่ะหลังจากโผล่หน้าร่วมเรียกเสียงฮากับพี่ๆแก๊งสามชาได้ไม่นานเธอมีผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตลกหกฉากระเบิดเถิดเทิงหม่ำโชว์ล้วงลับตับแตกแฟคทอรี่ที่รักวงกำเหลาเดอะซีรีส์รวมถึงเรื่องอื่นๆอีกมากมายได้ร่วมแสดงหนังอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแย้มยโสธรโหน่งเท่งนักเลงภูเขาทองเท่งโหน่งคนมหาเฮียบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสองวอหมาบ้ามหาสนุกแต๋วเตะตีนระเบิดวงคำเหลาหอแต๋วแตกแหกกระเจิงแย้มยโสธร2โป๊ะแตกที่เป็นบทรับเชิญละค่ะเธอได้เป็นนางเอกในภาพยนตร์อารมณ์ดีอีกด้วยอย่างเรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบประกบคู่กันกับหนุ่มหน้าตาดีในดวงใจในสมัยเด็กๆเลยอย่างคุณหลุยส์สกอตนั่นเองค่ะกับล่าสุดนี้โพสต์เดือดค่ะไม่คิดว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของตัวเองเธอได้มีการระบุข้อความว่าเป็นคุณจะทำยังไงถ้าผัวคุณมีบ้านอีกหลังแต่ต่อหน้าเนี่ยทำดีมากรักลูกรักเมียลับหลังแบ่งเงินไปเลี้ยงอีกหลังคือไม่เคยคิดเรื่องจะเกิดกับคนในครอบครัวตัวเองน้องเอ้ยเธอก็มีลูกทั้งสองคนแล้วนะเธอก็น่าจะเห็นใจคนมีลูกเช่นกันหยุดนะพี่ขี้เกียจคุยกับทนายโลกนี้ทำไมน่ากลัวมันหายากแล้วหรอผู้ชายไม่มีพันธะการเป็นเสาหลักครอบครัวมันเหนื่อยนะมันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องของเรานะแต่นี่คือเรื่องของคนที่เรารักและพร้อมจะปกป้องผู้ชายขอมีโลกสองใบด้วยการยอมจ่ายเงินหรอเก็บไว้จ่ายทนายเฮ้ออินกับข่าวมากไปหรือเปล่าถึงเอามาใช้มีด้วยหรอจังหรือเปล่าคิดว่าครอบครัวเมียเขาจะยอมหรอคลิปและภาพพร้อมปล่อยมากและกับโลกของคุณและเมียน้อยซื่อสัตย์เท่ากับว่าเมียซื่อๆกับสามีตุ๊กกี้ได้เขียนข้อความระบุเพิ่มเติมนะคะว่าทำความเข้าใจสำหรับคนอ่านหนังสือไม่จบนี่ไม่ใช่เรื่องของหนูและไม่ใช่สามีของหนูนะคะแต่เป็นเรื่องของคนในครอบครัวหนูเริ่มไม่มีหรอกโลกสองใบมีแต่หญิงที่เป็นกับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ ค่าคู่ไม่แบ่งพอๆกันสติความดีความชอบกรรมเกิดจากการกระทำยับยั้งชั่งใจละเว้นของเขาของเราใจเขาใจเราคุยแล้วก็แล้วเตือนแล้วก็แล้วสาบานแล้วก็แล้วกราบตีนแม่กูแล้วก็แล้วเจรจาแล้วก็แล้วสี่สายคุยแล้วก็แล้วยังไม่หยุดจะทำยังไงต่อไปดีโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้รอฟังค่ะ